ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มื้อวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่สิบแปด อันวันนี้ก็ว่าจะมาเก็บพริกเนาะ มาเบิ่งมะพริกเดี๋ยวแมวปลูกไว้ อันมุ้งนี้บ่ได้ปลูกใส่โฮม แล้วส่วนกระหองก็จะค่อยจะไปเบิ่งที่มุ้งปลูกใส่โฮมมักลินไม้หรือมักเพกา ว่าสิเป็น มันสิต่างกันปานใด นี่เลยค่ะ มันก็มี ลูกใบทองอยู่คือกัน มัน มากกำลังเป็นมากค่ะ พื้นนี่พื้นที่นี่ก็ประมาณสามงาน ที่ปลูกใส่บ่ใส่โฮมใส่แดดนะคะ ตอนนี้ยายแมวก็ปลูก ทางกลางนี่ก็ปลูกมะเขือเทศส้ม ที่ใส่ส้มตำนะคะ ใส่ไว้ เบิ่งสิได้ อันไหนแด่ อันไหนสิได้ เงินหลายปานกว่ากัน บ่บ่หันมะพริกดอกมะพริกเขาว่า ถุงละพันสี่แล้ว วันเสาร์ วันอาทิตย์ที่แล้ว ยายแมวเก็บไปขายได้ถุงนึงก็ได้เก้าร้อยค่ะ วันนี้ก็ว่าจะไปเก็บไปส่งอีก นี่ก็มาเฮ็ด มันให้ มาเฮ็ดอันเสือก ให้มะเขือเทศค่ะ มันก็เป็นโรคอยู่คือกันนะคะรักษายากแต่ว่าพริกนะทางนี้เขาเอิ้นพริกเศรษฐี แต่รู้สึกว่าทาง อื่นเขาเอิ้นพริก กะเหรี่ยงนะคะ เดี๋ยวแมวซีดฮอร์โมนไข้ไปอาทิตย์ที่แล้วนี่ กำลังออกดอกค่ะเบิ่งเบิ่ง จากจะได้เก็บพอบันไดเนาะ เพราะว่ามันฝนตกก็มันแดงบ่ได้เบิ่ง มักแดงมันนะนี่ มันเป็นลูกละพันได้แดงแล้วค่ะ ก็สิเก็บ ก็สิเก็บ มะเขียวได้ค่ะแดงก็มีนิดหน่อยก็ได้ราคาอะไรก็ช่างมันเนาะ ดีกว่าบ่ได้เก็บค่ะ โอ้แต่มะเขือ เทศมันใส่ส้มตำนี้ ทางนี้เขาเอิ้นมะขี้เขีย งาม ปลูกง่ายค่ะแต่อันไหนที่ปลูกง่ายบ่ค่อยได้ราคาแล้วค่ะอันไหนเฮ็ดยากได้ก็ได้ราคาได้ มีราคาค่ะเพราะมันเฮ็ดยากเนาะ เบิ่งปลูกใส่ต้นเพกาต้นมะลินไม้ ค่ะมาเบิ่ง นี่ก็โอ้ พอพอที่ได้เก็บอยู่ค่ะ ดกเป็นต้นเนาะบางต้นก็หยิก เบิ่งนะคะเด้อ พื้นที่สามงานตรงนี้ อันนี้ เดี๋ยวแมวก็ปลูก มะเขือกาสับไว้นี่ นี่ หรือมะลินไม้ เพราะว่าถ้ามะ ขี้เคียเบิดหรือมะเขือเทศเบิดแล้วก็มะเขือเบิดก็เหลือเพกาค่ะเพกานี่อายุประมาณ เจ็ดแปดเดือนเท่านั้นจะค่อยสิได้ เก็บค่ะอันนี้ก็สิเบิด มะพริกนี่ก็สิหมดแล้วก็มะเขือ ขี้เคียมะเขือเทศก็สิเบิดค่ะคือเบิดอายุมันก็คือเราจะได้เก็บ เงินได้เงิน ก่อน ที่จะได้เก็บมะเขือกา พริกนี่รักษายากอยู่ค่ะมันเพราะติดฝนมันคือมักจะเป็นเชื้อราอะไร แล้วก็หยิก เฮ็ดยากกว่า มะพริก พวงมะพริกจินดาค่ะ มะพริกอันเนี้ยที่เฮ็ดที่เนี่ยพริกส้มเนี่ย หรือว่าพริกกะเหรี่ยงเนี่ยค่ะ เฮ็ดยากแต่มันก็ถ้าเราผู้ใดเฮ็ดได้ก็ได้ราคาค่ะ มะเขือเทศเรา อันนี้เฮ็ดง่าย บ่ใครมีราคาแล้วค่ะ วันนี้ไปเบิ่ง แมวสิหาไปเบิ่งมุ่งใส่กับ มะเขือกาสิเป็นจังได ค่ะอันนี้ก็ ต้นมะพริกไม้หรือต้นเพกาเด้อค่ะเด้อ ข้างล่างก็จะแมวก็ปลูกมะพริก มะพริก กะเลียงมะพริก เศรษฐีนี่นะไว้ เบิ่งเป็นมาก มากแล้วก็เป็นโรคคือกัน แต่ ที่ปลูกใส่โฮมนี่มันที่สูงเลยค่ะ สูงกว่าปกติได้เดี๋ยวมันยืดน้ำดินไม้เฮานี่นะ นี่ก็เป็นโรคเรื่องคือกัน นี่มากแดงแล้วสิเก็บมือนี้นะคะสิเดี๋ยวแมววางแผนสิเก็บข้างนอกก่อนฮ้อนแล้วก็สิมาเก็บข้างใน เก็บข้างในห่มนี่ค่ะตอน เที่ยงตอนอย่าง ตอนเช้านี่สิเก็บตรงข้างนอกก่อนค่ะที่สามงานนั่น เก็บแต่พริก ส้มแดง แมวก็เฮ็ดเสือกไว้ กันมัน มันล้มมันสูงค่ะ อันนี้ก็ ตะบังก็มาตัดใบแต่งใบมันค่ะเพราะว่ามันที่ห่มหลาย ห่มหลายก็สิให้มันเป็นเป็นเชื้อรา เลยมา ตัดกิ่งมัก เพกามักดินไม้ เบิ่งเด้อ วัวมักดินไม้ มักดินไม้มุ้งนี่ก็ปลูกสองไร่ค่ะ ปลูกไม้หุ่นไร่หนึ่ง นี่ กำลังติด ถ้าผลผลิตเขาดีเขาก็ ก็มีให้กำลังใจเฮ็ดเนาะ ถ้ามันอันไหนเขาเฮ็ดมาแล้วมันดกมันงามมันจะ อันนี้ก็ พอพอได้อยู่ค่ะมัก มักดินดินไม้เดี๋ยวนี้ถุงละสามร้อยห้าสิบยายแมวเก็บ วันพฤหัสที่แล้วนี่ได้ไป เจ็ดถุงค่ะ มันก็ลงมาเรื่อยๆพอ พอผลผลิตเขาเพิ่มขึ้น ราคามันก็ลงถ้าผลผลิตมีน้อยมันก็ ยังว่านะคะมันก็แพง ค่ะอันนี้ก็ อ๋อยายแมวได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วปีนี้ลงทุนหลายแด้ ปุ๋ยแพงครับเกือบหมด ห้าหมื่นนะคะเพราะว่ามันสิบสี่ไร่เนาะ ใส่สองครั้งครั้งละสิบสี่ซอบ ริบหัวแล้วค่ะ งามอยู่ แต่บรู้ว่าสิราคาสิได้ซ้ำไหนเนาะนี่เป็นเงินปี ยายแมวนี่ค่ะเงินปี ก็ไม่ได้ลงทุนเท่าใดมีแต่ค่าปุ๋ยค่ะปีนี้แพง เฮ็ดอ้อยไว้สิบสี่ไร่ไว้เฮ็ดผักห้าไร่ แปลงนี้มีแค่แปดไร่แปลงอีกแปลงหนึ่งมีหกไร่ค่ะอยู่คนละคนละมุ่งกันคนละที่ ค่ะมาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งเนาะอันนี้มักดินไม้นี่จังหาปลูกได้ปีเดียวค่ะ จังหาเป็นปีนี้ ปลูกไปเพิ่มอีก ก็ยายแมวก็ปลูกคาเหลือง คาเหลืองไว้ขยายพันธุ์ค่ะนี่ คาเหลือง ไว้กับอันนี้นะนี่ ตะไคร้ วันเสาร์อาทิตย์ยายแมวค่อยได้มาเบิ้งสวนเนาะ เพราะว่าขาเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานไปพร้อมเฮ็ดเกษตรไปพร้อมเขาก็ต้องเฮ็ดแบบ ที่ เป็นต้นเป็นหั่นบ่ค่อยได้รักษาเขาได้ ถ้าเป็นผัก อายุสั้นนี้เราต้องดูแลรักษาเอาใจใส่ดีๆค่ะ นี่ อันนี้ยายแมวก็เอาขี้งัวมาใส่ไว้เด้อเนี่ย ไปซื้อขี้งัวเข้ามาซอบละสามสิบ ห้าสิบซอบเข้ามาใส่ ใส่มักดินไม้นี่นะ ใส่มักดินไม้ใส่คา คาเหลืองนี่ไว้ขยาย พันปีหน้าว่าจะเฮ็ดจากส่งงานสิถึงบ่ฮะ ได้เท่าไหร่เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยแล้วค่ะ นะโอ้กำลังงามเลย คาเหลือง ค่ะคลิปนี้ก็ ขอสำนี้เด้อเดี๋ยวยายแมวสิไปเก็บพริกขายก่อนสิได้ถุงละพันสี่เหาะยังเขาซ่ามาบ่ เขาซ่าเขาลืมมาบ่ ค่ะสิลองเก็บไปเบิ่งเนาะ ไปขายเบิ่งแล้วก็สิมาบอกว่าสิได้หรือบ่ได้ แล้วคลิปหน้าพอกันไหมเด้อค่ะเด้อ ถ้ามาก็กด ติดตามไว้เด้อวิธีเฮ็ดของหางลม สักจังหวัดเพชรบูรณ์นี่เป็นจังได เฮ็ดหยังแด ค่ะ สวัสดีค่ะ